เลยครับผมก็ทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกม Black Clover Mobile กันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้เนี่ยเราจะมา ทำการพูดเกี่ยวกับทางด้านของ meta ใหม่อย่างโนเอลและทางด้านของท่านจูเลียสที่มีข่าวว่าจะมากันนะ ก็ก่อนที่จะไปทางด้านของ วิเคราะห์เกี่ยวกับ meta ใหม่นะครับผมแล้วก็มาแจกโค้ดกันหน่อยละกันครับผมก็ให้เข้าไปตรงที่นี่นะไอหัวลำโพงอ่ะหัวลำโพง กดเข้าไปครับผมแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะ เรามันหมุนครับผม มันจะอยู่ตรงที่ระบบครับผมแล้วอันสุดท้ายเลยนะแลกรหัสครับ กดไปที่ไอ้นี่นะ คลิกเพื่อเข้าสู่รหัสครับผม เขาจะให้ใส่AID นะซึ่ง AID เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปคัดลอกมาเลยนะนี่ครับคัดลอกไปเลย แล้วก็มาใส่ใหม่ ไปครับผมไปที่ลากรหัสเหมือนเดิมกดตรงนี้ แล้วก็ใส่ไป นี่ครับใส่ไปเลย แล้วก็ใส่รหัสนะซึ่งผมจะขึ้นให้นะครับสำหรับรหัสเพราะว่าผมใส่ไปก่อนนะ เพื่อเทสว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับผมก็ สมมุติว่าเป็นรหัสนี้แล้วกัน นี่ครับผมใส่ไปนะกดยืนยันครับผมมันก็จะเด้งแบบนี้ มันจะขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะอันนี้คือผมใส่ไปแล้วนะครับ
Okay.
ก็ของรางวัลจะอยู่ประมาณตรงนี้ ประมาณนี้นะของรางวัลก็ได้เยอะอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่ครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดนะ แล้วก็มาต่อกันกับทางด้านของตัวละครในเมตาใหม่อย่างโนเอลนะครับผมกับ การที่จะมาของจูเลียสนะครับผมก็ มันมีในพจนานุกรมหรือยังวะนี่ฮะ เราไปดู กันหน่อย เข้าหรือยังอะ ยังไม่เข้านะสำหรับทางด้านของโนเอลนะแต่ว่ามีข่าวมาแล้วนะครับผม ก็ข่าวของโนเอลก็มาแล้วเหมือนกัน ถามว่าดูได้ตัวไหนเราที่ประกาศครับมันจะมีข่าวของโนเอลขึ้นมาแล้วนะ นี่นะ ตู้กาชาชุดว่ายน้ำครับผมของโนเอลจะมาในวันที่19ธันวาคมนี้นะ ถึงวันที่2มกรานะครับผม ประมาณนี้ สำหรับทางด้านของ โนเอลวันที่จะมานะซึ่งเป็นวันที่19ซึ่งมาแน่นอนครับผม ส่วนทางด้านของท่านจูเลียสเนี่ยยังไม่มีคนบอกนะครับผมว่าจะมาวันไหน แต่สำหรับผมนะผมคิดว่าน่าจะมาใกล้ๆนี่แหละผมคิดว่านะ ผมก็เลยดองแบบดองสุดไว้เลยอะ ตั๋ว57ใบกับ 24,000 เพชรครับผม ก็ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป ก็สำหรับผมนะเทคนิคที่ผมจะทำก็คือ ทำกุญแจพบพานนะครับผม กุญแจพบพานเนี่ยให้ทำโนเอลนะ ให้จัดเป็นโนเอลไว้ก่อน แล้วค่อยๆทำไป แล้วแบบ ไม่รีบนะอันนี้ไม่รีบสำหรับคนที่แบบ จะเริ่มเล่นในซีซั่น2ก็ทำได้นะผมคือ ทำเป็นซีซั่น2ก่อนเลยนะ ทำเป็นโนเอลก่อนนะครับผมแล้วก็ ค่อยดูสถานการณ์ถึงวันที่ 25 นะว่า ตู้ของ จูเลียสเนี่ยจะมาหรือเปล่าถ้าตู้จูเลียสเข้านี่ก็เก็บเพชรรอจูเลียสก่อนเลยนะครับผม เอาจูเลียสก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปปั้นโนเอลนะเพราะว่าโนเอลมันแจกฟรีอยู่แล้ว ให้มันได้จูเลียสก่อน หลังจากที่ได้จูเลียสเนี่ยก็ จะทำ5ดาวนี่ก็ไม่ยากนะก็ ทำเกี่ยวกับพวก quest อะไรแบบเนี้ย มันจะได้ชิ้นนี้ครับผม
おい小僧、出番だ。
มันจะได้ตรงนี้นะไอ้เขียวๆนี่นะเนี่ยตรงนี้ไม่กดนะครับผมไอ้เขียวๆนี่นะ มันจะได้จากตรงไหนบ้างอะเหรอตรงนี้ครับผมเส้นทางจอมเวทนะ
おう、よく来たな。
มันจะอยู่ที่อันสุดท้ายเลยนะครับผมก็ quest สุดท้ายแล้วจะได้มา2อันเลยโคตรเยอะ แล้วก็อีกอันนึงก็จาก raid boss นะ ไปตรงที่ raid boss นี่ครับ นี่นะมันจะได้มาอีก1อันครับผมซึ่งผมก็น่าจะได้วันนี้ผมทำไม่ทำนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมได้มาน่าจะมาจาก quest นะครับ quest อะไรนะ quest อันนี้หรือเปล่าประมาณนี้นะน่าจะ quest อันนี้แหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ผมมีอยู่1อันตอนนี้ ก็ประมาณนั้นคือ หลักการที่อยากเป็นแบบสาย PVP นะก็ทำจูเลียส5ดาวนะครับจูเลียส5ดาวให้ได้นะ ส่วนโนเอลก็2ดาวพอครับผม แล้วก็ใครที่คิดจะเริ่มในซีซั่น2นะครับผมก็ ผมคิดว่าซีซั่น2ก็เริ่มได้แล้วนะเริ่มเล่นได้นะครับสำหรับซีซั่น2คือถ้าเกิดซีซั่น2ไปนี่คือน่าจะยากละ ให้ได้โนเอลมาคือว่ามันง่ายมากเลยถ้าได้โนเอลมามัน solo dungeon ได้นะ ก็สำหรับของของโนเอลกับทางด้านของ จูเลียสนะผมคิดว่าน่าจะเป็น MATK ทั้ง2ตัวเลย ซึ่งมันจะยากมากถ้าจะหา MATK แบบตึงๆมาใส่ให้นะ
おい小僧、出番だ。
ก็ เน้นเป็น ถ้าเน้นเป็น PVP ก็ ใส่ให้จูเลียสก่อนนะครับผมก็แต่ถ้าเน้นเป็น PVE ครับผม PVE ก็แน่นอนโนเอลโหดกว่านะครับผม เพราะว่ามัน solo dungeon ได้เลยทีเดียวเชียว ก็ประมาณนั้นนะสำหรับทางด้านของ โนเอลกับจูเลียสนะครับผมก็ มีให้2อย่างนะครับผมก็ ถ้าใครเนี่ยชอบ PVP จูเลียสครับ แต่ถ้าใครชอบ PVE ก็ใส่เป็นโนเอลมาดีกว่านะ แต่ก็คนที่เริ่มเล่นใหม่ครับผมก็
Okay.
ไม่ต้องเสียใจเริ่มซีซั่น2โหดครับผมโหดแน่นอน เล่นง่ายด้วยครับผมเริ่มซีซั่น2คุณจะสามารถมีโนเอลได้ ไม่ยากเลยครับ แล้วก็ดอกเพชรรอทางด้านของจูเลียสมาเขาคิดว่าจูเลียสน่าจะมาเร็วๆนี้ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ ถ้าเป็นผมนะแผนของผมก็คือ กดตรงนี้ครับผม กดเอาโนเอลตรงนี้ ง่ายๆเลยคือกดเอาโนเอลตรงนี้ทำ quest แล้วก็รอสุ่มจูเลียสมาสุ่มเลย ประมาณนั้น เรามีฟรีด้วยแหละเรามีฟรีด้วยเรากดไปแล้วกัน กดไป โหเขียวปื๋อ เป้งมา หนึ่งอันเอาอะไรล่ะ
君も僕の友達になってくれる？
เขียวปลีเลย ก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเรามาอธิบายกันแบบเร็วๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะผมคิดว่าผู้คนทุกคนน่าจะเข้าใจนะสำหรับการอธิบายแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากมากตั้งใจฟังนิดเดียวได้แน่นอนครับ มันเป็นอะไรที่ง่ายๆครับผมสำหรับนี้นะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปของผมด้วยนะ วันนี้ก็ต้องบายจ้าบายจ้าบายครับผม ไปแล้วนะครับเจอกันจะรีบลงเร็วๆนะครับผมจะได้ไม่เสียโค้ดไปละเจอกัน